เริ่มต้นนะคะก็พามาดูศูนย์ภูมิรักษ์นะคะ จังหวัดนครนายกนะคะ เป็นศูนย์โครงการพระราชดำริของในหลวงร.9นะคะ มีการเกษตรทุกอย่างในนี้นะคะ กังหันนะคะ กังหันชัยพัฒนานะคะ ปั่นน้ำให้น้ำสะอาด เอาน้ำเสียมาปั่น
Even when you feel low, you can still go.
สวยงามร่มรื่น มาก
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go.
จุดถ่าย รูปคุณครูถ่ายรูป
I never answer to no, man, I still go.
กัน
Go, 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 go,
เดี๋ยวเดินเข้าต่อไปเลย
go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day.
ประวัติ นี่ประวัตินะ คะประวัติ
I'll be making moves till I'm dead in my grave.
แนวคิด
To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain.
เดี๋ยวเราต้องไปฟังการ
Complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain
บรรยาย ไหม ต้องเข้านั่งฟังไหม
anything you want, anything you need.
แนวคิดน้ำป่า
Your mind's got the key ingredient, it's belief.
ดินและก็คน
They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy.
แนวคิดส่วนใหญ่จะ เรื่องการห่มดินนะคะ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.
การ ห่มดินการแกล้งดิน
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
ตรงนี้ก็ เป็นจุด ถ่ายรูปสวยงาม
Go, go,
เปรี้ยวถ่ายตรงนี้ไหม
go, go, go,
เราก็ไปหาที่ห้องประชุมนะคะ
go, go, go,
นั่งฟังการบรรยาย
go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A.
เรามา ในนามทีมคณะคุณครู
And if you play that game, then you just might make a change.
นะคะ ต้องฟังการบรรยาย
Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. And repeat in your brain till you're feeling no more pain.
เดี๋ยว ฟังการบรรยายก่อนนะคะ
คือหนูก็ไม่รู้หรอกแต่ข้างหลังเนี่ยทำแม่นไปข้างหน้าเนี่ยคือเหมือนตาแข็งตลอดเลยนะคะปกติเนี่ยคนที่จะทำได้แม่นเลยคือคนที่อยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะเพราะได้ยินเสียงชัดนะคะแต่ข้างหลัง ซึ่งมีความหมายโดยรวมก็คือเป็นผืนแผ่นดินที่แสดงแนวคิดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเกี่ยวกับการรักษาธรรมชาติ พอได้ชื่อแล้วได้รับอนุญาตแล้วนะคะ ปี 4647 เริ่ มีการปรับปรุงพื้นที่ค่ะ โดยไปเอาดินจากการระเบิดภูเขาตอนสร้างเขื่อน เดี๋ยวคณะก็จะได้ขึ้นไปดูนะคะ ก็เอาดินจากการระเบิดภูเขาตรงนั้นแหละค่ะมาถมที่ในปี 4647 ปี 48 นะคะ ได้มีการสร้างอาคาร ปี 49 ปลูกต้นไม้ ต้นไม้ที่คณะเห็นส่วนใหญ่ปลูกเมื่อกลางปี 49 แค่นั้นเอง อายุของต้นไม้เพียงแค่ 10 กว่าปี เราลองนึกดูในสภาพดินมีแต่หินทำไมถึงปลูกต้นไม้ขึ้น เพราะเราใช้หลักของพระองค์ท่านในเรื่องของการถมดิน ตลอดเส้นทางเลยที่คณะเดินเนี่ยจะเห็นหลักในเรื่องของการถมดิน การนำเศษหญ้าเศษฟางเศษใบไม้เนี่ยถมตรงโคนต้นไม้ไว้นะคะ ก็เดี๋ยวจะให้คณะเนี่ยได้มีการเดินศึกษาแนวคิดภายในศูนย์นะคะ ซึ่งนอกจากที่เรามาดูงานนะคะ ปกติเราจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมง แต่บางกลุ่มบางหน่วยงานมีเวลาเยอะมากกว่า2ชั่วโมงค่ะ เราก็จะมีการเรียนรู้การทำกิจกรรมต่างๆ ซึ่งหนึ่งในนั้นที่คนเขานิยมกันมากเลยก็คือเรื่องของการทำผลิตภัณฑ์ เพราะที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินของในหลวงในรัชกาลที่ 9 เราก็จะมองเห็นว่าพระองค์ท่านเนี่ยพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องของการพึ่งตนเอง ที่นี่ก็เลยมีการให้คนเนี่ยได้ทำผลิตภัณฑ์ใช้เอง ตัวที่เด่นที่สุดของภูมิรักษ์เลยคือแชมพูค่ะ มีหลายคนบอกว่าเนี่ยพอเราเรียนแชมพูเสร็จปุ๊บนะคะ ตื่นแบบสระผมกลางคืนค่ะ สระผมตอนกลางคืนตื่นเช้ามาเนี่ยเบาหัวเลยนะคะ แวะคืนน้ำลายแป๊บเดียวคณะบอกผมร่วงมาให้เลยนะคะ นี่แหละค่ะมันเลยเป็นจังหวะว่าทำไมโอถึงพูดเร็วไม่เป็นช่องว่างให้คณะได้ที่นะคะ แวะคืนน้ำลายแป๊บเดียวคณะบอกผมร่วงนะคะ บางคนบอกว่าทำไมพูดเร็วเกินกลัวนี่แหละค่ะกลัวคณะแทรกขึ้นมาแบบนี้แหละค่ะ พอคืนน้ำลายปุ๊บได้ยินฝั่งทางด้านนู้นบอกผมร่วงนะคะ ก็อาจจะใช่เนาะโอก็คือใช้มา10 กว่าปีแล้วค่ะโอไม่เคยใช้แชมพูตามท้องตลาดเลยนะคะ ใช้แต่แชมพูที่ศูนย์นะคะ แรกๆเนี่ยก็ไม่กล้าใช้
Even that could change.
เดินชมฐานต่างๆนะคะ
Fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the
อันนี้ปุ๋ยหมัก
Turn them to a thing. Take the best thoughts and put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain.
น้ำหมัก อ๋อ น้ำหมักมะกรูดค่ะ น้ำหมักมะกรูด
วันนี้นะครับพามาดูอะไรก็
ทำไมต้อง
ขออนุญาตสวัสดี
อ๋อ
นะครับ
แชมพู
นี้นะครับก็
แชมพู
การจัดการน้ำนะครับเกี่ยวกับเรื่องการจัดการน้ำนะครับก็
ทำน้ำยาซักผ้านะคะ สามารถซื้อได้ N8000 เนี่ย ซื้อแถวสำเพ็งมี แล้วก็มาผสม คุณครูก็เคยพอรู้วิธีทำแต่ยังไม่เคยลองทำจริง
อู้ทายเอาทุกอย่าง
รูปในหลวงร.9
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I
ถ้าใครเคยไปเที่ยวนะคะ อยู่เพชรบุรีนะโครงการนี้ ใบชะพลูใครไม่เคยเห็นใบชะพลูเนี่ย โตสวยงามมาก มีป้ายบอกด้วย ห้ามฆ่าหญ้า อุ้ย ต้นนี้ แค่ชื่อก็สยองแล้ว
They deceive with the negativity, but I just slide
หญ้าหนวดแมว
Even when you feel low, you can still
คลองระบายน้ำนะคะ นี่การห่มดินเนี่ยการห่มดินใช้ฟางห่มดินเนี่ย
You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why they say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad
ใช้มูลสัตว์เลยนะก็คลองไส้ไก่ คลองไส้ไก่ ระบายน้ำ
repeat in your brain till you're feeling no more
อ๋อมะขามป้อมเหรอ มะขามป้อมดินหรือธรณีสาร
And finally discover everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.
มีต้นปลูกต้นไม้ ป่าหลายชนิด อันนี้ <laughs> อันนี้คลองไส้ไก่ ระบายน้ำแบบ ซิกแซก คลองไส้ไก่ ต้นแหนทำไมสูงชะลูดเหมือนสักเลย <laughs> เพิ่งเคยเห็น
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
ทฤษฎีแก้ม ลิง
Go, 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 go.
แก้มลิงก็คือบริหารจัดการน้ำเพื่อป้องกันน้ำท่วมนะคะ
เปลือกดิน
โดยลิงเปรียบเสมือนว่าอธิบายว่าลิงเมื่อเราส่งกล้วยให้ลิงลิงจะปอกเปลือกแล้วเอาเข้าปากเคี้ยวแล้วก็เก็บไว้ที่กระพุ้งแก้มแล้วค่อยๆ เคี้ยวและกลืนเปรียบได้กับน้ำท่วมก็ขุดคลองนะคะขุดคลองให้มารวมกะเก็บไว้ที่บ่อพัก เนี่ยเขาถึงเรียกว่าแก้มลิงนะ
They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy.
อย่าเปลือยดินให้ห่มดินตลอด ดินจะอุดมสมบูรณ์มีปุ๋ย มะกล่ำต้น มะกล่ำต้น เป็นสมุนไพรแก้ปวดข้อ
ได้ ทุกสภาพดินแต่ถ้าเป็นดินทรายนะครับเขาก็จะใช้เหมือนภูมิปัญญาโบราณนะเขาก็จะเอาขี้นะครับที่ไปยาลาน เอาขี้ ใช่เอาขี้สดๆเนี่ยมาย่ำ ขี้วัวขี้ควายย่ำ
ใส่ปี๊บเหยียบ
ครับใช่แล้วก็ฟางก็ป้ายมันก็จะเก็บน้ำได้
แสดงว่าครูเรียมเนี่ยเคยนะนี่
เคยทำ
คุณโบ
โบราณ
คุณโบ
แม่ทำลานไอ้สีข้าว
ใช่ใช่เพราะ
ลานปัดข้าว
มันจะมีเมือกเหมือนเมือกนะมันจะไปเคลือบ
ครับ เคลือบ ปล่อยไว้2 วันก็แห้ง
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องทำแล้วค่ะกางเขียวอย่างเดียวค่ะ
แล้วก็ มันจะมีแพลงก์ตอนและลายแดงขึ้นมามันจะไปอุดอยู่ตรงช่อง
นี่คลองไส้ไก่หลักการก็คือขุดดินเป็นร่องน้ำกระจายทั่วพื้นที่ ป้องกันน้ำท่วมนะคะ
ครับอันนี้คือเกี่ยวเรื่องการเผาถ่านครับเกี่ยวกับเรื่องพลังงานทดแทน เราเอาอะไรเข้าไปอบครับก็ออกมาเป็นแบบนั้นเลยนะเอาทุเรียนทั้งลูกเข้าไปอบก็เป็นทุเรียนครับเอากล้วยเอามะกรูด
เตาอบ
นะครับมะนาวเข้าไปอบก็ออกมาเป็นแบบนั้นเลย นะครับ ถ่านนี้นี่เนี่ยเราจะพอไปใช้ครับมันจะไม่มีควัน นะเพราะเราอบโดยใช้ถังน้ำมันครับ200 ลิตรคือใช้ความร้อนอบไล่ความชื้นในเนื้อไม้ออกมาให้เป็นตัว น้ำส้มควันไม้ครับ อันนี้คือตัวน้ำส้มควันไม้ครับ 100% นะครับสามารถรักษาแผลสดน้ำร้อนลวกทำให้แผลแห้งไวได้แต่ต้องทิ้งไว้อย่างน้อย3 เดือนหรือ90 วัน นะให้สารมันตกตะกอนแล้วดูดน้ำแล้วดูดมาใช้มากันได้นะให้บริสุทธิ์แล้วก็ถ้าเอาไปใช้กับ ไล่มดไล่ปลวกก็เช่น1 ต่อ
ทานผลไม้
20นะครับน้ำ1ส่วน น้ำส้มควันไม้1ส่วนน้ำ20 ส่วน นะครับฉีดพ่น
อ๋ออย่าพูดว่าคนไม่เอาถ่านนะ
เดี๋ยวเนี่ยหนูว่าจะยกตะกร้าไป
นะครับ1 ต่อ 50เนี่ยมันก็จะสามารถช่วยป้องกันเชื้อราได้
อย่าไปเป็นคนไม่เอาถ่านนะ
นะครับนี่คือเกี่ยวเรื่องประโยชน์ของ
อันนี้คนเอาถ่าน
ถ่านแล้วก็น้ำส้มควันไม้ถ้าถ่านเนี่ยเผาถึง1,000 องศามันจะดูดพวกแสงจากจอคอมแสงจากจอโน้ตบุ๊กได้ดีนะครับยิ่งเป็นถ่านไม้ไผ่เนี่ยยิ่งดีครับเผาให้มันได้1,000 องศาเนี่ยมันจะรูพุนมันจะเยอะครับมันจะกรองแสงดูดกลิ่นได้ดี
เพราะอะไรถึงไม้ไผ่ดีที่สุด
เนื้อไม้ครับต้มดื่ม
พญาเสือโคร่ง
บ้านนอกแล้วปลูกโน่นปลูกนี่
บำรุงกำลังเจริญอาหารบำรุงธาตุแก้ปวดเมื่อย
พญาเสือโคร่ง
อายุวัฒนะ
เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะคะ
จริง
เป็นสมุนไพรต้มดื่ม
นะครับอันนี้
กำลังเสือโคร่ง
คือเสลดพังพอนตัวเมียครับ ตัวผู้เนี่ยมันจะมีหนามครับตัวเมียมันจะไม่มีหนาม ตัวเมียเขาจะเรียกว่าพญายอครับ มันจะมีสารเพื่อยับยั้งเชื้อไวรัส นะครับหรือแม้กระทั่งเขาจะเอาไปเคี่ยวเป็นทำเป็นน้ำมันเขียวครับ ครับแก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยหรือว่าถ้าคนเป็น พิษงูสวัสด์ครับเขาจะเอาไปตำผสมกับเหล้าขาวแล้วก็พอกแก้พิษงูสวัสด์ได้ครับเอาใบ ใช่ครับตัวเมีย
มีน้ำตกให้ดูด้วย ความหมายก็คืออย่าปล่อยดินให้ เปลือยต้องมีการห่มดินตลอด ใช้ฟางใช้อะไรก็ได้ห่ม
เป็นยาได้ครับ
พี่ชายชอบไม้ดอก
ผมมีสูตรหนึ่งครับให้นะครับ
แต่พี่ชายชอบไม้แดด
เป็นสูตรเพิ่มกำลังครับหรือสูตรผ้าสิ้นแขนฝา
ปลูกของกินตลอด
สิ้นเนาะผ้าสิ้นผ้าถุงนะครับคือเป็นน้ำหมักมะขามป้อมเนี่ยนะครับคนจากนครพนมครับเขามาดูงานที่นี่นะครับเขาเจ็บคอครับเขาก็เลยบอกว่ากินน้ำหมักมะขามป้อมเนี่ยเยอะเนี่ยแก้ กินน้ำหมักมะขามป้อมเนี่ยแก้ไอแก้เจ็บคอได้ครับวันนั้นเนี่ยอยากหายไวครับคุณลุงเขาก็เลยกินเยอะครับตกดึกสะกิดภรรยาครับผัวเมียมีอะไรกันไม่แปลกนะครับสะกิดครั้งที่หนึ่งก็มีภรรยาก็ยอมสะกิดครั้งที่สองภรรยาก็เลยสงสัยว่าแปลแรงมาแต่ไหน นะครับสะกิดครั้งที่สามนะครับโมโหครับถอดผ้าสิ้นแขนฝาแล้วบอกว่าจะเอาตัวไหนก็เอาอยู่ไหนนะครับอันนี้คือ มันไม่ใช่เรื่องโจ๊กครับมันเป็นเรื่องจริงครับชาวบ้านเขามาแลกเปลี่ยนให้เรา
เอาก็ ครู
นะครับน้ำหมักมะขามป้อม
ครูเตะยาวจริงๆ5 เมตร
น้ำหมักมะขามป้อมเนี่ยที่นี่ไม่มีนะที่นี่ไม่มี
เสียใจ
แล้วคือหมักรสจืดรสเปรี้ยวไว้ใช้กับพืชครับน้ำหมักมะขามป้อมเนี่ยก็ไปทำใช้เองครับเช่นวัตถุดิบ3 กิโลครับน้ำตาลทรายแดง1 กิโลแล้วก็ น้ำ10 ลิตรหมักไว้3 เดือนหรือว่าถ้ากินสังสรรค์ก็ใส่ยีสต์เข้าไปนะมันก็จะเป็น ใช่ แต่นี่มี7 รสครับรสจืดรสเปรี้ยวรสขมรสเผ็ดร้อนรสเบื่อรสหอมรสเผ็ดรสผักเกลือนแต่ละรสเนี่ยไม่ต้องชิมนะครับขึ้นอยู่กับพืช
นึกถึงตอนสมัยเป็นวัยรุ่น อร่อยที่สุดตอนขึ้นภูกระดึง เพราะมัน
ครับ
เราเดิน
มีสำหรับท่านชายแล้วก็มีสำหรับท่านผู้หญิงครับ น้ำหมักรสเปรี้ยวเนี่ยเขาจะมีน้ำตัวหนึ่งที่เรียกว่าน้ำใต้ฝาถังครับเป็นน้ำใสๆเขาจะมาเช็ดหน้าแก้
อะไรนะที่เป็นข่าวนะ
ฝ้าแก้อันนี้ได้
ที่
ใช่แต่ต้องเป็นหมักที่ถังที่สะอาดนะแต่นี่คือหมักที่ใช้กับพืช
อะไรนะใคร สาวเทวดาเลยที่ว่าเป็นอะไรนะที่
อ๋อที่เขาผู้ชายมา
กินอะไร
รสหอมระเหยจะไล่แมลงรสขมฆ่าเชื้อแบคทีเรีย รสเมาเบื่อฆ่าหนอนเพลี้ยรสฝาด แก้เชื้อราโรคพืช น้ำหมักมี ตามรส
ที่ตกเชื้อแล้ว ลอกเอากากออกเอาเฉพาะส่วนที่เป็นไส้ใน
นี่อ๋อ EM1
อันนี้ก้อน
จุลินทรีย์ก้อน
จากจุลินทรีย์ก้อน สัมผัสดูนิดนึง เหมือนก้อนหินเลย ไปโยนแล้วก็มันก็จะ บำบัดน้ำนะ อากาศร่มรื่นมากค่ะ
โอ้ยแค่นั้นจะไปทำคลองไส้ไก่ มีบ่อน้ำไหมน่ะ
เข้าร่วมที่นี่ทั้งหมดครับก็มีเกี่ยวเรื่องการปลูก
ถ้ามีบ่อแบบนี้จะทำคลองไส้ไก่
การปลูกฟางไส้ไก่ปลูกยังไง การ ผสมปุ๋ยทำยังไงการทำน้ำหมักยังไงครับ หรือแม้กระทั่งถ้าเราอบรมที่นี่ครับก็จะมี
หมดแรงแล้ว
มีโรงสีนะ
หลักสูตรขายถั่ว
ร้อน
ก็
โรงสี
ได้หุงข้าวกินเอง หุงข้าวกับเชฟน้ำ แล้วก็ ทำอาหารจากพืชผักที่อยู่ในนี้ อันนี้ก็สำหรับจุดนี้เนี่ยจำลองเป็นภาคอีสานครับในหลวงท่านได้มีการส่งเสริมอาชีพนะครับให้กับเกษตรกรก็คือมีการทำปุ๋ยครับมีการ เลี้ยงปศุสัตว์แต่ตอนนี้เราไม่ได้เลี้ยงแล้วเพราะวัวมันเพิ่งเสียไปนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมเลี้ยงไว้4ตัวด้านหลังนะครับเป็นควาย นะครับมีควายเผือก1ตัวนะครับแล้วก็ควายดำอีก3ตัว นะครับก็สำหรับจุดนี้ก็ เกี่ยวเรื่องคันนาทองคำครับเดี๋ยวนี้เนี่ยคันนาทองคำคันนาใหญ่ไหมครับเดี๋ยวนี้ ไม่ใหญ่นะครับแต่คนโบราณเนี่ยคันนาทองคำเนี่ยมันไม่ได้มีเพิ่งมีนะมันมีมานานแล้วแหละแต่คนแต่ก่อนเนี่ยเขาจะปั้นคันนาให้สูงครับให้กว้างสูง1 เมตรนะครับทำร่องน้ำไว้ด้านในเพื่อเก็บน้ำนา1 ไร่ครับถ้าทำร่องลึก1 เมตรรอบนาเนี่ยจะสามารถเก็บน้ำได้ 1,600 ลูกบาศก์ นะครับแล้วก็เอาดินมาปั้นเป็นคันเนี่ย2 เมตรเพื่อปลูกพืชผักแต่ที่เราจะขายข้าวอย่างเดียวแล้วก็ขายผักเป็นคันนาขายปลาในร่องได้เขาถึงเรียกว่าคันนาทองคำนะครับอันนี้เกี่ยวเรื่องภาค
อันนี้อะไรนะ อ๋อที่ตำข้าวนี่ที่ตำข้าว
นะครับ
ที่ตำข้าว
ครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งหนึ่งแล้ว
You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change.
เครื่องสีข้าว
Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, Put them on display, on repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more.
เออ ชื่ออะไรนะชื่ออะไร
ควายดอนเหรอ
ควายดอนเหรอ นี่มีควายเผือกด้วย มีควายเผือกด้วยนะ ควายดอน
มันติดรถอะอยู่ตรงนี้แหละ
อันนี้ต้นอะไรพลูด่างไหมใช่พลูด่าง ไม่รู้เลย
ตรงนั้นเฟิร์นใช่ไหม
นี่เฟิร์นเนาะ นี่เฟิร์นนะคะ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.
อันนี้ ขิงไหมหรืออะไรจ๊ะ
หลวดก็เรียกอะไรฮะปักษาสวรรค์เลยไหม ต้นในเนี่ย
ใช่ bird
เบิร์ดอ่ะ
ใช่
เขาเรียกปักษาสวรรค์ไม่ใช่เนี่ย
ใช่ภาษาไทยปักษาสวรรค์
ปักษา
เออ
ปักษาสวรรค์เออเพิ่ง
มันตระกูลเนี่ย
ไอ้นี่เขาเรียกภาษาต่างประเทศเขาบอก Bird of Paradise ไง
เออมันก็ตระกูลเดียวกันกัน
กูลปักษาสวรรค์นั่นแหละเพราะว่า bird ก็คือนกปักษาก็คือนก
ตระกูลขิงข่าอ่ะ
แต่ว่ามันก็เหมือนนกจริงๆเลยเนาะ
แต่อันนี้มหัศจรรย์คืออันไหนที่ต้นมหัศจรรย์
ต้นชายาหลวดบ้านเรานี่ตัดทิ้งตัดขว้างเลย
กินลูก
แกเอาไหมล่ะแกเอาไหมล่ะ
ไอ้นี่ไง เขาเรียกต้นใน
เรียกมาเรียกอะไร
อะไรอะ อะไรวะเดี๋ยว
อันนี้บอระเพ็ด
ผงนัวน่ะนะ
อ่ะไม่ใช่บอระเพ็ดเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ
ต้นนั้น ไอเนี่ยเขาผัดกินอร่อย
อ๋อค่ะ แล้วผักเหลียงอยู่ไหนผักเหลียงเนี่ยบอกสวนผักเหลียงอยู่ไหนผัก
สวนผักเหลียงไม่รู้เหมือนกันผักเหลียงเป็นผักใต้อะ
ไม่เห็นมีผักเหลียง
Feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go,
ต้นสัก สักนี่สัก สักพึ่งอ่อนๆอยู่ อันนี้เขาประยุกต์ให้มีเสียงเพื่ออะไรอะคะเนี่ย สวยงามเฉยๆใช่ไหม
เหมือนเสียงดนตรีไง
เป็นเหมือนเสียงดนตรีนะคะเนี่ย
ความสั้นความยาว
อ่า
แล้วก็ความใหญ่ความเล็ก
เออเหมือนประยุกต์เหมือนโดเรมีฟาซอนลาเนาะนี่เนาะเราก็ ตีมีจังหวะ
Brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more.
นี่ใบกระท่อมตอนนี้ที่เขาปลดล็อกแล้วเนี่ย นี่สมุนไพร อ่านตรงนี้รู้หมดเลยนะเนี่ย อ่านป้ายนี้จบรู้หมดเลย
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go, go, go,
นี่ ตรงนี้จบ ขายสมุนไพร ไลเคนเราเรียนตอนมัธยม แบบพึ่งพาอาศัยนี่คือไลเคนนะคะ นักเรียนเนี่ย นี่ไลเคนเนี่ย โดย ราสร้างบ้าน สาหร่ายสร้างอาหาร ราและไลเคน ราและไลเคน นกชนิดต่างๆนกชนิดต่างๆ
ไปทางไหนนี่
พยากรณ์เราอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม
Go, go, go,
อ๋อค่ะค่ะ
Every single day, I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway.
เอาอีกรูปไหมตรงนี้ไหม
Is a nice range, 'cause I grind through the climb, I invite pain. You never hear me, bitch, now I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go.
นี่ เสียง เพราะพริ้ง
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go.
ใช่เหรอ
I never answer to no, man, I still go.
บ้านคนงาน
Go, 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 go,
บ้านพักเจ้าหน้าที่
go, go,
สวยงามเก๋ไก๋มาก
go, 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 go,
ฝายชะลอความชุ่มชื้น
Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change.
ต้นไม้ใน
Rearrange all the bad to okay.
ใจคน
Take the worst thoughts saying, turn them to a game.
ปลูกป่า 3 อย่าง
Take the best thoughts saying, put them on display.
ไอ้4 อย่างนะ
On repeat in your brain till you're feeling no more pain.
คะ
Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door.
ทางเดินขึ้น เป็น
Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before.
เนินเขา ครูจะกิ้งลงไหมคะเนี่ย
And even when you feel low, you can still go.
ผ่านเขา
Even when you feel slow, you can still go.
ขึ้นเนินขึ้นเขานะ คะ
Even when there's no hope, you can still go.
โอ้เหนื่อย เหมือนกันนะ เนี่ย
I never answer to no, man, I still go. Go, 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 still go, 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 slow, go, still go, go, there's no hope, go, still go. I never answer to no, man, I still go.
ใคร ที่ไม่มี แรงเดินก็ รอข้างล่าง เดี๋ยวจะเดินไม่ไหวนะคะ
Even when you feel low, you can still go.
มัน น่าจะเกิน 1 ชั่วโมง
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need.
ป่าเปียกป้องกันไฟ
Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy.
ใช้แนว คลองส่งน้ำนะคะ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.
อ๋อนี่เคย เห็นตั้งแต่เด็กๆต้นนี้กฐินณรงค์เห็นอีกรอบหนึ่งครั้งนี้
Go, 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 go,
ยางนาต้นยางนาแบบนี้นี่เอง ต้นยางก็เอามาทำเฟอร์นิเจอร์ได้
You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change.
เดิน ผ่านพร้อมกันหลายคนมันยั่ว
Rearrange all the bad to okay.
อันนี้
ทำไม่ทำอะไรคะ
ทำเฟอร์นิเจอร์จากไม้ไผ่
อ๋อมีการอย่างนี้ด้วย วิธีการใช่ไหม
อย่างประโยชน์4อย่าง แล้วก็เกี่ยวกับในเรื่องของป่าเปียกป้องกันไฟอะไรพวกนี้นะคะ
1 2 3
ที่ภาคเหนือเนาะ
หนึ่ง
มาทางนี้ได้เลยค่ะ
เฟอร์นิเจอร์จากไม้ไผ่
ต้นตรงนี้สวย
อ่า